หลายคนสงสัยเนอะว่าคดีของนารากับคดีของทางแอนนาเนี่ยเหมือนกันไหมจริงๆไม่เหมือนนะครับคดีของทางนาราที่เขามีการยื่นฟ้องไปเนี่ยจะเป็นคดีฉ้อโกงประชาชนนะครับโทษจะสูงสุดเนี่ยยี่สิบปีก็คือถือว่ามีโทษหนักแต่ว่าของแอนนาเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยจะจะกระจายกันฟ้องก็คือจะไปร้องทุกข์นั่นแหละกับทางตำรวจเนาะแล้วก็มีออกหมายจงหมายจับอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่แอนนาเจอบ่อยๆเพราะว่าผู้เสียหายเขาแยกกันไปหลายหลายหลายกรรม อันนี้เป็นฉ้อโกงธรรมดานะครับก็เป็นประกันตัวในชั้นสอบสวน หรือบางคดีเนี่ยไปสู้ที่ศาลแล้วเนี่ยก็จะมีการประกันตัวในชั้นศาลก็ใช้ระบบการประกันตัวเราเป็นระบบกล่าวหาเนอะประเทศไทย ทั้งสองท่านนี้ก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับทางกฎหมายเนาะทีนี้เนี่ยก็ต้องรอศาลตัดสินจริงๆแหละว่า เป็นอะไรยังไงคือกลไกของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยแอนนาและนาราเนี่ยก็ยังมีโอกาสในต่อต่อสู้เพียงแต่ว่าเป็นการต่อสู้นอกเรือนจำหรือภายในเรือนจำซึ่งศาลเนี่ยเขาก็จะดูนะครับว่า มีอัตราในการจะหลบหนีไหมมีเจตนาหรือมีแบบพฤติการต่างๆแบบหลบหนีอะไรยังไงไหมวงเงินประกันเหมาะสมไหมกับมูลเหตุคดงคดีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการกฎหมายไทยอ่ะ เราก็ เออก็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 มันมันต้องศึกษาเนอะบางเราก็ไม่รู้นะวันดีคืนดีต้องไปขึ้นส่งขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ยเธอ ซึ่ง ของการร้องทุกข์เนี่ยมันก็มีหลายแบบว่าฟ้องโดยใช้ เอ่อเจ้าหน้าที่ก็คือไปกลไกก็คือตำรวจตำรวจก็จะทำสำนวนแล้วก็ไปส่งอัยการอัยการก็เป็นเหมือนทนายของรัฐเนี่ยแหละแล้วก็ฟ้องให้อย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเออข้อมูลหรืออะไรต่างๆเราอยากฟ้องเองเราก็ว่าจ้างทนายแล้วก็ดำเนินการฟ้องร้องไปก็เป็นการฟ้องตรงอ่ะก็มีหลายแบบอ่ะประมาณนี้จ้ะ